สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ป้ากับลุงก็ ไป ฉีดวัคซีนเข็มแรก นะเพราะ Heute haben wir geimpft,
Ja,
erste Impf
Gott sei Dank.
ค่ะ ก็ไม่ไม่เป็นไรเลยนะคะ ดีมากเลย ค่ะ Und wie fühlst du dich, wa? Ist okay, ne?
Ja, ist okay. Also keine Nebenwirkungen, gar nichts, nichts schwindelig. Mir geht's gut.
ค่ะ เราไม่เป็นไรนะคะ ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ฉีดก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ หมอใจดีมากนะคะ แค่บอกว่าให้นั่งพักสิบห้านาทีแล้วก็ไปต่อได้เลยค่ะ ไม่ให้ไม่ให้ออกกำลังกายหนักๆ แล้วก็ไม่ให้เอ่อ ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศ เดี๋ยวนะคะ เราเข้าทางด่วนก็จะเสียงดังนิดนึง ค่ะ ให้แค่ดื่มน้ำเยอะๆ แค่นั้น Es wird อ่าเราดีใจมากเลยนะคะที่ได้ อ่า ฉีดวัคซีนนะพ่อ Wir sind glücklich นะ เรารอนานมากนะคะ กว่าจะได้ฉีด Weil wie lange haben wir angemeldet คะ
Sechs Wochen.
ใช่ค่ะหกอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เรา เราขอทำเอ่อขอ ขอกำหนดนะคะ ขอไปสมัครฉีดไว้นะคะหกอาทิตย์ Sechs Wochen gell มะ
Ja, ungefähr.
Ungefähr ja oder zwei Monate schon gell
Naja, vielleicht,
ค่ะ
ja, sechs Wochen, acht Wochen, ja.
ค่ะ ก็จะมาบอกว่าดีนะคะ ไม่มีอะไรเลย ลุงแกก็เดินได้ทันทีขับรถหลังจากสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็สำหรับป้าก็ ก็แค่แบบ ไม่มีอะไรนะคะ จะว่าเป็นอะไรก็ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ดีอ่ะ ป้าก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะบ้านเมืองเขาเป็นยังไง ที่นี่ที่เยอรมันนะคะ โอ้ป้าได้ฉีดวัคซีนแล้วโอ้ยดีใจเด้ บางคนไม่อยากฉีดแต่ป้าอยากฉีดนะคะเพราะว่า มันสะดวกสบายถ้าเกิดเราติดขึ้นมาก็ไม่ถึงตายนะคะ ดีใจมากเลย Aber wenn wir anstecken, sind auch nicht bis zum Sterben, ne? Die Corona, wenn wir schon geimpft hat.
Ja, das ist die, die Gefahr, dass man sich ansteckt, ist halt äh, nicht so groß, ne?
Ja, doch, immer noch, ne?
Ja, nicht mehr so groß wie früher.
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราฉีดแล้วเราก็ไม่ติดง่ายแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวเราก็ยังป้องกันตัวเองอยู่นะคะยัง ใส่หน้ากากอยู่แล้วก็ da hast du noch immer noch Maske an, ne?
Ja, sicher ist sicher.
ใช่ค่ะ เหลือเข็มที่สองนะคะวันวันนี้ขีดฉีดเข็มแรก ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะนอนไม่หลับเลย แต่ไม่เป็นไรตั้งใจมากเลยนะคะที่จะฉีด เพราะว่าก็เหมือนวัคซีนทั่วไปแล้วค่ะไม่กลัวนะคะ สู้ๆเลยค่ะเพราะว่า เราจะต้องไปไหนให้ได้แบบ โลกจะต้องเปิดเหมือนเดิมเพราะว่าเราฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ถ้าคุณทุกคนฉีดก็จะเปิดได้เหมือนเดิมค่ะทุกอย่างนะคะ โอ้ด้านหน้าเป็นอุบัติเหตุนะคะ ด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุ เมื่อกี้ด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุเราจะไม่กดถ่ายนะคะเพราะว่า เอ่อ เขา ตำรวจเขาไม่ชอบนะคะให้ใครถ่ายอ้าว รถก็เริ่มติดเลยค่ะช่วงด้าน ด้านตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเรานะคะ โอ้สุดยอดอ่ะ ได้ฉีดวัคซีนแล้วสุดยอดมากเลย เรารอนะคะ เหลือแต่เหลือแต่ลูกสาวนะคะเหลือแต่ลูกสาวแล้วก็ลูกชายต้องฉีด ส่วนลูกสาวคนโตนะป้าป้าป้าแอมมีลูกสามคนนะคะ ลูกสาวคนโตก็ได้แบบอ่า เขาได้ทามีนแล้วนะคะเดี๋ยวเขาก็ต้องฉีดเพราะว่า ตอนนี้ก็เริ่มเรียงฉีดทุกคนนะคะที่เยอรมัน เขาก็บอกว่า คุณหมอนะคะ คุณหมอเป็นผู้หญิงนะคะ บอกว่า เธออย่าไปตีลังกาสามรอบก็แล้วกัน <laughs> อย่าไปตีลังกาสามรอบ ถ้าฉีดวัคซีน <laughs> ช้าๆก่อน ถ้าออกกำลังกาย อย่าเพิ่งออกกำลังกายทำได้ทุกอย่างแต่อย่าเพิ่งออกกำลังกาย นะคะ แล้วก็อย่าไปตีลังกาสามรอบ <laughs> ป้าอดหัวเราะไม่ได้เลย แบบเออมองทางนู้นนะคะเขาเขาแบบว่าให้เราลืมนะคะ เพราะว่าเธอมองทางนู้นนะมองโดนป้ายนู้นน่ะ <laughs> ไม่ให้ป้าเจ็บนะคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณหมอ ป้าเหลียวไปนะคะ เหลียวไปตรงป้ายปุ๊บฉีดปั๊บเลย <laughs> ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยก็ ฉันฉีดแล้วค่ะเขาบอกอย่างนี้นะ อ๋อ ป้าก็ยกมือไหว้คุณหมอนะคะ ยกมือไหว้คุณหมอ โอเคนะคะ แค่มาอัปเดตให้ฟังว่าป้ากับลุงแอนโซฉีด ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ลุงกับป้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพ่อนะ
Ja.
เนี่ย
Tschüss.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ